กลัวเป็นบาปเวลาพกกระเป๋าสตางค์มงคลใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง เคยเป็นอย่างนั้นบ้างไหมคะ อยู่ที่เจตนาของคุณค่ะ คุณพกกระเป๋าสตางค์เพราะอะไรคะ เพราะอยากให้พุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆ ที่อยู่ด้านในของกระเป๋าสตางค์ช่วยให้คุณมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภเข้ามา คุณไม่ได้มีเจตนาพกพากระเป๋าสตางค์ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง เพื่อที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือแสดงถึงความไม่เคารพท่านใช่ไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นพลังบุญค่ะ พลังแห่งความเมตตา ท่านมาเพื่อเกื้อ เพื่อหนุน เพื่อช่วยเราอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ท่านอาจจะอยากได้พลังบุญ ซึ่งท่านไม่สามารถสร้างได้ เราสามารถสร้างแล้วก็ให้ท่านได้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาช่วยเราค่ะ ด้วยจิตที่เมตตา ท่านไม่ได้มาทำร้ายเรานะคะ บางครั้งบางทีการพกพาของมงคลไปในที่ต่างๆ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก และที่สำคัญนะคะ คนส่วนมากเวลาไปไหนมาไหนค่ะ ก็พกกระเป๋าสตางค์มือถือ แล้วก็พวงกุญแจ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ของมงคลที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์พกพาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่เจตนาของคุณค่ะ แต่ถ้าใครมีความรู้สึกไม่สบายใจตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ บอกกล่าวท่านนะคะ ว่าขออนุญาตพกพาไว้ในกระเป๋ากางเกงนะคะ เป็นการบอกกล่าวท่าน ท่านเมตตาอยู่แล้วค่ะ